ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้า จงมีแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาค ผู้ทรงพระมหากรุณาธิคุณอันประเสริฐ ผู้บริสุทธิ์จากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอความสุขความสวัสดี จงบังเกิดมีแก่สาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการ สายธารธรรมได้กลับมาพบกับสาธุชน ท่านผู้ฟังอีกวาระหนึ่ง อาตมาภาพในนามของศูนย์เผยแผ่ธรรม คณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ ในนามของสำนักเรียนสำนักวิปัสสนากรรมฐาน วัดร่ำเปิงตโปทาราม ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ จะได้น้อมนำเอาซึ่งสารธรรม ในคัมภีร์วิสุทธิมรรค มาแสดงแก่สาธุชนท่านผู้ฟัง เพื่อนำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ ทางแห่งความบริสุทธิ์ คือการเจริญไตรสิกขา ศีล สมาธิ และปัญญา การเจริญสิกขาสามประการนี้ ซึ่งท่านถือว่า จะเป็นปัจจัยให้ถึงความบริสุทธิ์แห่งจิต ซึ่งก็จะได้กล่าวในเนื้อหาที่ ท่านแสดงไว้ในคัมภีร์วิสุทธิมรรค หน้าหก ที่ท่านอาจารย์ พระพุทธโฆสเถระ ท่านได้แสดงไว้ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ อาจอสภมหาเถระ และคณะศิษย์ได้เรียบเรียงแปลขึ้นมา ตามที่ปรากฏในหน้าหกที่ว่า ศีลนั้น เป็นเบื้องต้น ของ พระศาสนา องค์พระศาสดา ทรงประกาศ ศีลเป็นเบื้องต้นของพระศาสนา ตามบาลีที่ว่าการไม่ทำบาปทั้งปวง ที่เราเคยได้ยินภาษาบาลีว่าสัพพะปาปัสสะอกรณัง การไม่ทำบาปทั้งปวง ฉะนั้นการที่ ไม่ทำความชั่วทั้งปวงนี่แหละ อันนี้ถือว่าเป็นตัว ศีลนะ เป็นตัวศีลเบื้องต้น คือบริสุทธิ์ด้วยดีคือการเว้นจากความชั่วดังนี้ ศีลนั้นชื่อว่าเป็นความงามนะ เพราะนำมาซึ่งคุณ มีความไม่เดือดร้อนเป็นต้น คือว่าเมื่อรักษาศีลด้วยดีก็ไม่เดือดร้อนในภายหลัง ความงามในท่ามกลางแห่งพระศาสนา ทรงประกาศด้วยสมาธิ จึงอยู่สมาธิชื่อว่าเป็น ท่ามกลางแห่งพระศาสนา เพราะพระบาลีมีว่า กุศลสูปสัมปทา คือการยังกุศลให้ถึงพร้อม และสมาธินั้นชื่อว่าเป็นความงาม เพราะนำมาซึ่งคุณมีการแสดงฤทธิ์ได้เป็นต้น คือมีอภิญญาต่างๆ เกิดขึ้นได้ก็เพราะมีสมาธิ สมาธิเป็นฐานของอภิญญาทั้งหลาย ความงามในที่สุดแห่งพระศาสนาทรงประกาศด้วยปัญญา จึงอยู่ปัญญาชื่อว่าเป็นความงามในที่สุด เพราะพระบาลีว่าการชำระจิตของตนให้ผ่องแผ้ว นี้เป็นคำสอนของท่านผู้รู้ทั้งหลาย ดังนี้ และเพราะมีปัญญาเป็นยอด และปัญญานั้นชื่อว่าเป็นความงาม เพราะนำมาซึ่งความเป็นผู้คงที่ในอิทธารมณ์และอนิฏฐารมณ์ทั้งหลาย สมดังที่ตรัสไว้ว่า ภูเขาหินแท่งทึบ นะภูเขาหินทึบเป็นแท่งเดียวเนี่ย ย่อมไม่หวั่นสะเทือนด้วยลมฉันใด บัณฑิตทั้งหลายย่อมไม่หวั่นไหวในคำนินทาและคำสรรเสริญทั้งหลายฉันนั้น อันนี้ก็เป็นการที่ท่านแสดงถึง ความงามของศีล ความงามของสมาธิ แล้วก็ความงามของปัญญา ศีลเป็นความงามที่ อาทิกัลยาณัง สมาธิเป็นความงาม มัชเชกัลยาณัง ปัญญาเป็นความงาม ปริโยสานะกัลยาณัง การชำระจิตของตนให้ผ่องแผ้ว อันนี้เป็นปัญญา คือเป็นความงาม ขจัดกิเลสขจัด เรียกว่าชำระจิตให้หมดจดจากกิเลส ชำระจิตให้หมดจดจากกิเลส อันนี้เป็นตัว ความงามในที่สุดเป็นความงามชั้นสูงสุด เป็นคำสอนของท่านผู้รู้ทั้งหลาย ผู้รู้ทั้งหลายในที่นี้ก็คือมุ่งหมายถึงพระพุทธเจ้า ไม่ใช่ ปราชญ์บัณฑิตปุถุชนอย่าง ทั่วไปแต่มุ่งหมายถึง ปราชญ์บัณฑิตคือพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าหรือ พระอรหันต์ เจ้าทั้งหลาย ที่ท่านเป็นผู้ หมดจดจากกิเลสแล้ว ผู้ที่มีปัญญา ที่ว่าเป็นผู้มีความงามเพราะว่า นำมาซึ่งเป็นผู้คงที่ เมื่ออารมณ์ที่ดีคือ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่ดีที่เราเรียกว่าอิทธารมณ์คืออารมณ์อันเป็นที่น่าปรารถนามากระทบสัมผัส และอนิฏฐารมณ์คืออารมณ์อันไม่น่าปรารถนา มากระทบสัมผัส ถ้าอารมณ์ที่ดีและไม่ดีนี้เมื่อมากระทบสัมผัสแล้วก็ไม่หวั่นไหวอารมณ์ดีก็ไม่เกิด โลภะอารมณ์ไม่ดีก็ไม่เกิดโทสะ นี่อารมณ์ที่เป็นบวก อารมณ์ที่ดีก็ไม่เกิดตัณหาราคะความโลภ อารมณ์ที่เป็นลบ ก็ไม่ก่อให้เกิดโทสะพยาบาทโกรธเกลียดชัง เนี่ยที่ท่านเปรียบว่าเหมือนภูเขาหินแท่งทึบ ย่อมไม่หวั่นไหวกับกระแสลมที่พัดมาจากทิศทั้งสี่ บัณฑิตที่ ฝึกตนดีแล้วก็ย่อมไม่หวั่นไหว ในคำนินทาและสรรเสริญ คำสรรเสริญก็ไม่หวั่นไหวคำนินทาก็ไม่หวั่นไหว ทำนองเดียวกัน อุปนิสัยแห่งความเป็นผู้มีวิชาสาม ทรงประกาศ ด้วยศีล เพราะโยคีบุคคลอาศัยศีลสมบัติแล้ว จึงจะบรรลุวิชาสามได้ แต่ว่าสิ่งอื่น ที่นอกไปจากศีลสมบัติแล้วเนี่ย ก็ไม่ไม่สามารถที่จะบรรลุได้ วิชาสามนี่ต้องอาศัยศีลสมบัติ นะ จึงจะบรรลุปุเพนิวสานุสติญาณจุตูปปาตญาณหรืออาสวัคยญาณได้ อุปนิสัยแห่งความเป็นผู้มีอภิญญาหก นะ ทรงประกาศด้วยสมาธิ เพราะโยคีผู้มือผู้อาศัยบุผู้โยคีบุคคลผู้อาศัยสมาธิสมบัติ แล้วจึงจะบรรลุอภิญญาหกได้ ทำอื่นสิ่งอื่นใด จากสมาธิสมบัติแล้ว ก็ไม่สามารถจะเป็นตัวเกื้อกูลให้บรรลุ ถึงอภิญญาหกได้ อุปนิสัยแห่งความแตกฉานในปฏิสัมภิทาญาณ ทรงประกาศด้วยปัญญา เพราะโยคีบุคคลอาศัยปัญญาสมบัติแล้วจึงจะบรรลุปฏิสัมภิทา ปฏิสัมภิทาญาณสี่ ไม่ใช่อาศัยสิ่งอื่น ปฏิสัมภิทาญาณสี่นี้ ก็จะบรรลุได้ด้วย ปัญญา วิชาสาม ที่ว่าความรู้อันวิเศษสุดสามประการ ที่ ในพระไตรปิฎกท่านก็กล่าวว่าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่บรรลุวิชาสาม คือ ปุเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติในหนหลังได้ในปฐมยาม จุตูปปาตญาณรู้ถึงการเกิดการดับของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ ในมัชฌิมยาม นะด้วยอภิญญาจิต ด้วยทิพจักษุ อันประเสริฐ แล้วในปัจฉิมยามได้ถึงอาสวัคยญาณได้ขจัดอาสวะกิเลสออกไปจากพระขันธสันดานได้อย่างสิ้นเชิง อันนี้ก็โดยอาศัยศีลสมบัติ แต่ศีลสมบัติอย่างข้อเราเอา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็น เป็นประทัดฐานก็จะเห็นว่า คำว่าศีลในที่นี้จึงไม่ได้หมายถึง เรื่องศีลสิกขาศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดหรือศีลสามร้อยสิบเอ็ดศีลสิบศีลแปดเท่านั้น เพราะสมัยนั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังไม่มีการบัญญัติศีลหรือไม่มีข้อศีลอะไร แต่ทำไมจึงมีการกล่าวถึงศีลล่ะ นี่มุ่งหมายถึงว่ากล่าวถึงว่าวิธีของพระสาวก แต่ในกรณีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นศีล นั้นไม่ใช่ว่าศีล บัญญัติแต่เป็นศีลปรมัตถ์ คือเรียกว่าศีลในองค์มรรคเป็นสำคัญ อภิญญาหก ที่ว่าก็คืออิทธิวิธิเนี่ย อิทธิวิธาอภิญญาเนี่ยที่ว่าแสดงฤทธิ์ต่างๆหายตัวได้อะไรแปลง ร่างได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น ที่พระจักษุตาทิพย์ที่พระโสตะหูทิพย์ จิตโตปริยานรู้วาระจิตของคนอื่นปุเพนิวสา นุสติญาณ ระลึกชาติแต่หนหลังได้ อาสวัคยญาณ คือสามารถขจัดอาสวะกิเลสได้ อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอภิญญาหก ส่วนปฏิสัมภิทาสี่นั่นก็คือ อัฏฐสมปฏิสัมภิทาธรรมปฏิสัมภิทา นิรติปฏิสัมภิทาและปฏิภาณปฏิสัมภิทา อัฏฐสมปฏิสัมภิทานั้นมุ่งหมายถึงว่ามีความแตกฉานในธรรมที่เป็นผล ผลและธรรมที่เป็นอย่างนี้นะ ท่านก็รู้ว่ามาจากเหตุ อย่างนี้ อย่างนี้ ธรรมะปฏิสัมภิทาคือรู้ถึงว่า เมื่อทำเหตุอย่างนี้อย่างนี้ ก็จะได้รับผลอย่างนั้นอย่างนั้น คือรู้แจ้งถึงเหตุแล้วมองไปที่ผล เราเรียกว่าธรรมะปฏิสัมภิทา อัตตปฏิสัมภิทานั้น เห็นผลแล้วก็โยงไปหาเหตุว่าผลที่ได้อย่างนี้ก็มาจากเหตุ นะ เนี่ยมันมาจากเหตุไม่ใช่มาเองมันจะมีเหตุให้ให้เป็นไป นิรุตติปฏิสัมภิทามุ่งหมายถึงว่ามีความแตกฉานในภาษา มีความแตกฉานในการใช้ภาษาหรือมีความแตกฉานในวิเทศภาษาคือภาษาต่างบ้านต่างเมืองต่างประเทศ คือคนบางคนนั้น เรียนภาษา ใช้เวลาอันน้อยนิดก็สามารถมีความแตกฉานในภาษานั้นภาษานี้ได้อย่างน่าอัศจรรย์ แต่บางคนนี่ ทั้งชาติก็ได้ภาษาเดียว เรียนภาษาอื่นก็ไม่ได้สักที เรียนรู้สึกว่าเรียนได้ด้วยความ ยากลำบากเหลือจะขนานับอะไรประเภทนี้ แต่บางคนนี่ไปอยู่บ้านเขาเมืองเขาไม่กี่วันกี่เดือนก็พูดได้ป๋อละอะไรอย่างนี้นะ ก็สามารถที่จะ อธิบายขยายความหลักธรรมคำสั่งสอน ของพระศาสดานั้นเข้าสู่ภาษาถิ่นภาษาท้องที่ได้โดยง่าย ก็เกื้อกูลต่อการ เผยแพร่ธรรมเกื้อกูลต่อการที่เราจะได้ รู้แจ้งรู้จริงรู้จักความเป็นจริงของชีวิตได้ดีขึ้นเพราะว่า มีความรู้ในภาษา และที่สี่คือปฏิภาณปฏิ ปฏิภาณหรือปฏิภาณปฏิสัมภิทา คือมีปฏิภาณไหวพริบในการที่จะ โต้ตอบไทย หรือว่าใช้ ความ ใช้ปัญญาแก้ไขปัญหา หรือชี้แนะชี้นำบอกกล่าวในสิ่งใด ก็เป็นไปด้วยความคล่องแคล่วว่องไว และว่าทันลูก ทันคนทันพูดทันคน เนี่ย ก็เป็นปฏิสัมภิทาญาณสี่นี้บอกว่าอาศัยปัญญาเป็นฐาน นอกจากปัญญาแล้วก็ไม่มีสิ่งอื่นที่จะเป็นฐานให้ ปฏิสัมภิทาญาณทั้งสี่นี้เกิดขึ้นได้ ปฏิสัมภิทาญาณสี่จะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยปัญญาเป็นปัญญาสมบัติเป็นฐาน อภิญญาหกจะเกิดขึ้นได้อาศัยสมาธิสมบัติเป็นฐาน วิชาสามจะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยศีลสมบัติเป็นฐาน อันนี้ อันหนึ่งการ เว้นส่วนสุดคือกามสุขาริการนุโยค ว่าการที่เราพึงเว้นเสียก็คือส่วนที่มันสุดโต่ง ก็เรียกปัจจุบันนี้เรียกว่าพวกบริโภคนิยม อ่า หรือพวกสัจจนิยมเอาความจริงเอาสิ่งที่มันเป็นจริงที่ เป็นไปได้ที่มีอยู่ได้ตามเป็นจริงนี่ อ่าอย่างนี้นะคือเรียกว่า สุดโต่งเฉพาะสิ่งที่เห็นได้เฉพาะหน้า เราเกี่ยวกับลัทธิที่มันเรื่องของเน้นวัตถุ ไม่เน้นจิตใจเช่นลัทธิเกี่ยวกับสังคมนิยม อันนี้คือว่า เน้นตัว ที่จะพึงมีพึงได้จาก หาได้อยู่ได้กินได้ณปัจจุบันนี้ โดยที่ไม่ได้คิดว่าอะไรจะเป็นไปอย่างไรในอนาคตเขาไม่คิดแล้วเพราะว่า เขามีความรู้สึกว่า มันไม่มีอะไรที่จะทำให้เสวยผลในภพหน้าเพราะว่าการเกิดการตายสิ้นสุดลงในภพนี้ ก็ดิ้นรนแสวงหาความสุขในปัจจุบันภพนี้อย่างเต็มที่ นี่คือเรียกว่าพวกกามสุขัลลิกานุโยค ทรงประกาศ ว่าการที่เราจะละกามสุขัลลิกานุโยคนี้ได้ก็โดยอาศัย ศีล การเว้นส่วนสุด คืออัตตกิลมถานุโยคทรงประกาศด้วยสมาธิ คือทรมานตนให้ลำบากนั้นไม่เป็นคุณ พระองค์จึงมาบำเพ็ญเพียรทางจิตเนี่ย องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ได้การกลับมาบำเพ็ญเพียรทางจิต ที่เมื่อพระองค์ได้นึกถึงเมื่อพระองค์ยังเป็นพระราชกุมาร ได้นั่งอยู่ใต้ต้นว้าต้นไม้ที่ ที่ พระราชบิดาไปทำพิธีแรกนาขวัญพระองค์นั่งพักอยู่ ก็ทำให้พระองค์มีพระทัยนิ่งสงบ สามารถเจริญสมาธิภาวนาใต้ต้นไม้นั้น อาศัยความเพียรความสะอาดแห่งจิต จึงเห็นว่าสิ่งที่ จะบริสุทธิ์ คือความบริสุทธิ์แห่งจิตต้อง พัฒนาจิตไม่ใช่ทรมานกาย ก็ละอัตตกิลมถานุโยค ส่วนการซ่องเสพมัชฌิมาปฏิปทานั้น ทรงประกาศด้วยปัญญาหมายความว่าการที่ การที่จะรู้ว่าอันนี้เป็นทางถูกต้องดีงาม แล้วก็รู้ได้ด้วยปัญญา เนี่ยการซ่องเสพทางสายกลาง ก็คือการเข้าปฏิบัติ ฝึกฝนอบรมภาวนา เป็นไปตามหลักศีลสมาธิปัญญานั้น ก็โดยอาศัยปัญญาเป็นตัว นำเข้าสู่ทางสายกลางนี้ คือเจริญ ความสำรวมระวังทางกาย ทางวาจาอย่างเต็มที่ สำรวมระวังรักษาจิตใจ ให้มั่นคงให้ปราศจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลาย แล้วก็ ที่จะพัฒนาความรู้แจ้ง ความรู้ชัดตามเป็นจริง ด้วยปัญญา การซ่องเสพ มัชฌิมาปฏิปทา ทรงประกาศ ด้วยปัญญาคือทาง แห่งความบริสุทธิ์ อันหนึ่งอุบายเป็นเครื่องก้าวล่วงอบาย ทรงประกาศด้วยศีล ศีลเนี่ยจะเป็นเครื่องก้าวล่วงอบายภูมิทั้งสี่ เพียงว่าถือศีลห้าบริสุทธิ์ก็สามารถ ปิดประตูอบายได้ อุบายเป็นเครื่องก้าวล่วงกามธาตุ คือมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและอบายภูมิทั้งสี่นั้น ก็ด้วยถึงด้วยที่ว่าทรงเข้าถึงธรรมด้วยกำลังของสมาธิ ที่ว่าได้ฌานสมาบัติ ในระดับต่างๆอุบายเป็นเครื่องก้าวล่วง ภพทั้งปวงคือรูปภพอรูปภพ คือพรหมโลกรูปภพอรูปภพทั้งหลายนั้นก็ด้วยปัญญาวิปัสสนา คือเป็นทางให้ถึงพระนิพพาน อันหนึ่งการประหารกิเลส ด้วยสามารถแห่งตทังคประหาร นะการทรงประกาศด้วยศีลศีลเป็นการละกิเลส ด้วยตทังคประหารชั่วขณะแห่งการข่มระงับ การประหารกิเลสด้วยอำนาจแห่งวิคัมมนประหาร ทรงประกาศด้วยอำนาจของสมาธิหมายความมีสมาธิจะข่มกิเลสระงับกิเลส ได้นานเป็นที่ว่าเป็นกับหินทับหญ้า การประหารกิเลสด้วยความสามารถแห่งสมุจเฉทประหารคือละ ด้วยความเด็ดขาดขุดรากเหง้าทั้งหมดทั้งมวล เนี่ยก็ด้วยปัญญา อันหนึ่งปฏิ ปักขธรรมทั้งชั้นล่วงละเมิดแห่งกิเลสทั้งหลาย ทรงประกาศด้วยศีล นะธรรมที่เป็นปฏิปักษ์ต่อคุณงามความดี นะ คือกิเลสทั้งหลายเนี่ยทรงละด้วยศีล ปฏิปักขธรรมชั้นครอบงำจิตคือว่านิวรณ์ครอบงำจิตเนี่ย จะต้องขจัดมันด้วยกำลังของสมาธิ ปฏิปักขธรรมชั้นอนุสัย คือกิเลสที่มันนอนเนื่องอยู่ในอัธสดานนั้นทรงประกาศได้ด้วยปัญญา แต่ว่าละอนุสัยด้วยปัญญา ละธรรมที่ครอบงำจิตกิเลสที่ครอบงำจิตได้ด้วยสมาธิ นะแล้วก็ ละกิเลสที่ล่วงละเมิด ที่ทำไปสู่อบายได้ด้วยศีล อันหนึ่งการชำระสังกิเลส ชั้นทุจริตทรงประกาศด้วยศีล การชำระสังกิเลสกิเลส ชั้นตัณหา ทรงประกาศด้วยสมาธินะความตัณหาราคะความอยาก ย่อมละด้วยสมาธิการชำระสังกิเลส ชั้นทิฏฐิทรงประกาศด้วยปัญญา ชั้นความเห็น กิเลสขั้นความเห็น ละด้วยปัญญา อันหนึ่งเหตุแห่งความเป็นพระโสดาบัน และพระสกทาคามีทรงประกาศด้วยศีล เหตุแห่งความเป็นพระสกทาคามีพระอนาคามี ทรงประกาศด้วยสมาธิ เหตุแห่งความเป็นพระอรหันต์ทรงประกาศด้วยปัญญา จริงอยู่พระโสดาบันพระผู้มีพระเจ้าตรัสว่าเป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในศีลทั้งหลาย พระสกทาคามีก็เช่นเดียวกันพระโสดาบันนี้มีศีลบริสุทธิ์ พระอนาคามีแต่ว่าเป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในสมาธิก็เพราะว่าได้ขจัด กามฉันทะหรือกามราคะและ ปฏิฆะ ได้แล้ว ส่วนพระอรหันต์นั้นตรัสว่าเป็นผู้ทำให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ด้วยปัญญาก็คือปัญญาสิ้น ทำให้สิ้นกิเลสอาสวะทั้งมวล คุณธรรมหมวดละสามก็หมวดนี้คือสิกขาสาม ศาสนามีความงามสาม อุปนิสัยแห่งความเป็นผู้มีวิชาสามเป็นต้น การเว้นที่สุดทั้งสองส่วนและการซ่องเสพมัชฌิมาปฏิปทา อุบายเป็นเครื่องก้าวล่วงอบายเป็นต้น การประหารกิเลสเป็น โดยอาการ สามธรรมเป็นปฏิปักษ์แห่งความล่วงละเมิดเป็นต้นการชำระสังกิเลสสาม เหตุแห่งความเป็นพระโสดาบันเป็นต้นและควรทำหมดและสามอื่นอีกทำนองเดียวกันนี้ก็เป็นอันพระผู้มีพระจง ทรงประกาศด้วยศีลสมาธิปัญญาเพียงเท่านี้นะ เวลาแห่งการบรรยายธรรมก็หมดลงอีกแล้วจึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้